สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนี่มาแล้วนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถเดือนสิงหานะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาก็จะเป็นตัว Wave หนึ่งร้อยสิบนะตัวสีน้ำเงินนะลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับนี่ฮะสีเขาสวยมากนะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มาแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนสิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะในช่วงเดือนสิงหานะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับตัว Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวท็อป หรือว่าตัวล้อแม็กนะฮะสีน้ำเงินลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะมาแนะนำนะฮะแล้วก็ มารีวิวให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลัง จะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้นะ ลองเอาราคานี้ไปเทียบนะฮะในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่ผมลงนี้ก็จะเป็นที่ร้าน Honda นะฮะอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ที่ลงนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะตัวล้อแม็กสีน้ำเงินนะครับ สีใหม่สวยมากนะครับ น้ำเงินตัวนี้จะเป็นน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินเงานะครับนี่ฮะสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีดำแดง แล้วก็สีขาวแดงนะครับ วันนี้เห็นสีน้ำเงินสวยดีนะครับ ก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับเดือนสิงหานะครับ เดือน วันแม่นะครับผมนะเพื่อเพื่อนๆพี่ๆนะจะซื้อให้พ่อให้แม่นะครับ หรือจะซื้อให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันยี่สิบ บาทนะฮะอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ร้านของเราอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันยี่สิบ บาทนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะครับ ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะ ก็คือเป็นของสินเชื่อนะครับ หรือว่าไฟแนนซ์นะฮะ ตอนนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับ จ่ายรับรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกรถได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนลดให้นะฮะ อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะสำหรับตัว Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะ ถ้าเป็นเงินผ่อนนะครับ เรามีส่วนลดช่วยจ่ายค่างวดให้อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่ห หมื่นแปดพันยี่สิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับนี่ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบโทนสีน้ำเงินนะตัวนี้ก็สวยนะครับผมว่าลายนี้ก็สวยนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับสีของเขาแล้วก็ลายใหม่ก็สวยนะครับถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ แต่ว่า สองพันยี่สิบสาม นี้ก็ตัดสีเทาออกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินล้วนเลยนะครับผมนะ จดทะเบียนนี่สีน้ำเงินนะครับผมนะ ระบบไมค์ก็จะเป็นระบบไมค์ตัว สองพันยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นระบบไมค์แบบอนาล็อกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะฮะระยะทางตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับนี่ฮะ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับสตาร์ทเครื่องล็อกคออยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เนื้อสีก็สวยนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมานะครับผมนะฮะนี่ฮะ มาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับส่วนวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับแต่ว่าผมมาอัปเดตราคาเดือนสิงหานะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเดือนสิงหาแล้วนะครับลงคลิปตอนเย็นนะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะพี่ๆที่อยู่ในเขตบุรีรัมย์นะฮะกำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีตัวสีน้ำเงินนะฮะเข้ามาแล้วก็สีสวยนะครับผมว่าสีเขาสวยนะครับนี่ฮะ ลายเขาทำมาสวยนะครับสีน้ำเงินตัวนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนนะครับวันนี้ที่ลงให้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะก็มีสีสีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับแล้วก็มีอยู่สี่รุ่นนะฮะสำหรับเวฟร้อยสิบปี สองพันยี่สิบสาม นี่ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ สี่รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นดัมเบรกธรรมดานะตัวนั้นก็อยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวดิสเบรกหน้าสตาร์ทเท้าล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นดิสเบรกหน้านะฮะสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ นี่ฮะสวยเลยนะครับสีนี้สวยมากนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าหารถใช้งานแบบเน้นประหยัดน้ำมันนะฮะราคาไม่แพงมากนะแนะนำร้อยสิบเลยน่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับนี่ฮะ ประหยัดอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับผมนะฮะเติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนะฮะนี่ฮะ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะแต่ว่าของเราก็รวมภาษีพรบ ของเราจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันยี่สิบ บาทนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นถังนะถังใหญ่นะครับเติมเต็มถังนี่สามารถขับได้ประมาณ สามร้อยกว่าโลนะครับเพราะว่าถังตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะ หมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะฮะกันตกก็เป็นกันตกสีดำ นะครับ สีนี้สวยนะครับเป็นลายใหม่ล่าสุดเลย ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนี่ ถ้าเป็น สองพันยี่สิบสอง เขาจะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แต่ สองพันยี่สิบสาม นี่จะไม่มีนะครับ ก็จะตัดสีเทาตรงนี้ออกนะฮะ สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นสีน้ำเงิน สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทา แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ แล้วก็ยาวไปถึงนี่เลยนะครับ ส่วน บังโซ่เหมือนเดิมนะครับ เป็นสีดำออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์วนนะครับ เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ เวลารถจอดนิ่งนะเหยียบไปข้างหน้าก็สามารถเป็นเกียร์ว่างได้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซี หนึ่งลูกสูบสองวาล์วเป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ อยู่ที่เราใช้งานนะครับผมนะ ก็คือต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับ ที่เขากำหนดไว้นะครับ ก็คือครั้งแรก หนึ่งพัน กิโล พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ สำหรับร้านของเรานี่ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับผมนะ เงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันยี่สิบ บาท รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เป็น ถ้าเงินผ่อนนะฮะก็ฟรีดาวน์นะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับสำหรับเงินผ่อนนี่ เรามีส่วนลดช่วยค่างวดหรือว่าช่วยเงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะครับ จะเอาฟรีดาวน์แล้วก็ รับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปเป็นเงินดาวน์หรือว่าจะซับเป็นค่างวดก็ได้นะครับสำหรับเงินผ่อนนะครับ หรือเงินสดก็จ่ายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ยี่สิบ บาทรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของเงินสดนี่เราไม่ได้บังคับนะครับผมนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ปีละ เก้าร้อยห้าสิบ นะส่วนเงินผ่อนนี่ เราแถมให้นะครับ ประกันรถหาย หนึ่ง ปีนะครับผมนะ เนี่ยสีน้ำเงินที่สวยมากนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาโปรโมชั่นเดือนสิงหานะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสด แล้วก็เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ